สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับเจและรายการบอกเล่าชาวเคเบิลกันเป็นประจำอย่างนี้นะคะค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะประเทศไทยมีปัญหาครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นคือปัญหาน้ำท่วมนะคะเราชาวพี่น้องจังหวัดชลบุรีถือเป็นจังหวัดที่โชคดีมากเลยนะคะที่ไม่โดนน้ำท่วมแต่เราหรือท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่มีกำลังทรัพย์ที่อยากจะบริจาคนะคะก็สามารถไปบริจาคได้ที่ศูนย์อพยพหรือศูนย์รับบริจาคทั่วจังหวัดชลบุรีนะคะค่ะเราคนไทยด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยของเราด้วยกันนะคะค่ะและสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราจะพาท่านมารู้จักบริษัทเคเบิลทีวีชลบุรีจำกัดค่ะเราจะได้รับรู้ว่าเขามีการบริหารงานกันยังไงและมีคอนเทนต์แบบไหนที่สามารถอยู่ได้มาถึง ยี่สิบหก ปีนะคะวันนี้คุณผู้ชมจะได้รับรู้ถึงความประสบความสำเร็จของเขานะคะค่ะติดตามชมสักครู่หนึ่งค่ะค่ะแล้วตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเจก็ได้อยู่กับตัวแทนของบริษัทเคเบิลทีวีชลบุรีจำกัดนะคะคุณลภัสกุลพุ่มพวงทวีหัวหน้าฝ่ายรายการนะคะและคุณจิรวัฒน์ลีลาสุวนิชหรือ วี เจ Tiffle นะคะโปรดิวเซอร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทั้งสองอย่างยิ่งนะคะที่มาเป็นเกียรติร่วมในรายการของเจนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะพูดถึงความเป็นมาต่างๆของบริษัทเคเบิลชลบุรีจำกัดนะคะที่ตั้งอยู่ในเขตของอำเภอเมืองของเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะอยากจะทราบความเป็นมาของบริษัทเคเบิลชลบุรีจำกัดค่ะว่ามีความเป็นมายังไง
ได้ก่อนอื่นเราก็อ่าเรียกบริษัทของเรานะคะ ง่ายๆว่า ซี ที วี ชลบุรีแล้วก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าผู้จัดการผู้จัดการทั่วไปก็คือคุณรัชนีหลิวสุวรรณนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งปกติพี่เราจะเรียกว่าพี่นี
ครับ
ค่ะ
พี่นีค่ะ พี่นีก็จะมาร่วมรายการ แล้วก็จะแบบเวลาที่บริษัทมีกิจกรรมอะไรพี่นีก็คือจะไปด้วยตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้ก็คือต้องกราบขอโทษทีมงาน แล้วก็ขอโทษกับสมาชิกด้วยจริงๆว่าพี่นีติดภารกิจนะคะสำคัญจริงๆ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยให้แตนแล้วก็น้องจิ๊บมาเป็นตัวแทน
มาเป็นตัวแทนค่ะ
ค่ะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของเรื่องราวของความเป็นมาของบริษัท
ค่ะ
ซี ที วี ชลบุรีอยู่มาปีนี้ปีที่ ยี่สิบหก แล้วค่ะ
อืมยี่สิบหก
นานมาก
นานมากเท่ากับอายุของเจเลยนะคะ
ค่ะ ก็
โอ้โหครับ
เท่ากันเรารุ่นเดียวกัน
ขนาดนั้นเลยนะฮะพี่เจครับ
ใช่ค่ะยี่สิบ
ขอนิดนึงนะคะค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ ก็เริ่มมาตอนแรกเราจะอยู่ที่ถนนวชิรปราการ
อืม ค่ะ
หรือว่าที่ชาวชลบุรีเรียกว่าถนนสายล่าง
อืมถนนสายล่างค่ะ
ค่ะตอนแรกก็จะมีอยู่แค่ประมาณสี่ช่อง
ค่ะ
นะคะ สี่ช่อง แล้วทีนี้หลังจากนั้นก็มีการพัฒนาขึ้นมีการร่วมทุนกับ
อืม ค่ะ
ซี ที วี จันทบุรี
ครับ
อืมค่ะ
เราก็เลย อ่ะ ตอนนั้นใช้ชื่อว่าโทรทัศน์ บริษัทโทรทัศน์ทางสายชลบุรีโ
อืมครับ
อืมค่ะ
ทรทัศน์ทางสายชลบุรีจำกัด
อืมค่ะ
หลังจากนั้นพอมีการร่วมทุนกับจันทบุรีแล้ว ก็ย้ายมาอยู่ที่ถนนเศรษฐกิจ หรือว่าที่ปัจจุบันของเราเนี่ยนะคะ
อืมค่ะ
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นบริษัทเคเบิลทีวีชลบุรีจำกัด
อืม
โดยมีคุณดิเรกสุภวิวัฒน์เป็นกรรมการ
ค่ะ
ผู้จัดการแล้วก็มีคุณรัชนีหลิวสุวรรณนะคะเป็นผู้จัดการทั่วไป
ค่ะ
แล้วก็มีคุณศิรินันท์เจริญธรรมเป็นรองผู้จัดการทั่วไป
อืมค่ะ
เมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
เราก็ได้จัดงาน ยี่สิบห้า ปี
อืมค่ะ
ใช่ไหมจิ๊บยี่สิบห้าปี
ยิ่งใหญ่อลังการเลยครับที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาชลบุรี
ใช่อืม
ใช่
สมฐานะอย่างยิ่งนะคะ
ใช่เลยฮะ
ใช่ถูกต้อง
เรียกว่าเป็นการเหมือนเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าสมาชิกแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ในวันนั้นก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยนะฮะมีพี่แช่มแช่มลำนะครับศิลปินจาก
ใช่ ใช่
My Idol มามากมาย
ไมดอล
ใช่ค่ะ
เลยนะครับ
ของแกรมมี่
ใช่แล้วครับ
แล้วก็มีพี่ที่อยู่ศรีราชา พี่เชษฐ์ศรีราชา
พี่พิเชษฐ์อ่าพี่พิเชษฐ์ศรีราชา
พี่เชษฐ์ราชา
ใช่
ปาโกเนี่ยเองครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะค่ะก็ยิ่งใหญ่เพราะว่าเจก็ได้ไปร่วมงานด้วยเหมือนกันนะคะในวัน
อ่าครับ
ค่ะ
นั้นนะคะแล้วตอนนี้เอ่อที่บอกว่าตอนนี้ปัจจุบันตั้งอยู่ที่ถนนเศรษฐกิจนี่อยู่อยู่ช่วงไหนนะคะเผื่อมีท่านสมาชิกอยากจะไปชมนี้จะได้ไปหาได้ถูกอะค่ะ
ค่ะ ถ้าสมมติว่าจากตัวเมืองแยกตลาดบ้านสวน
ค่ะ
ครับ
มุ่งหน้าไปทางอำเภอบ้านบึง
อ๋อค่ะ
ค่ะ มาอยู่ปากซอยโรงเรียนแมรี่
ปากซอยโรงเรียนแม
ครับ
ค่ะจะเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้น
รี่นะคะ
คือก่อนหน้านี้เป็นสองชั้น
ค่ะ
แล้วก็เราได้ซื้อปีที่แล้วได้ซื้ออาคารนะคะเพิ่มเป็นสามชั้น
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้มีการปรับปรุงอาคาร และตอนนี้กำลังทำป้ายด้านหน้า
อืมค่ะ
ไปด้านหน้าใหม่
อืมใหม่
ค่ะแล้วก็จะสังเกตได้ชัดเจนถ้าป้ายเสร็จ
อืมทุกอย่างก็จะใหม่นะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อืมค่ะ จุดเด่นของ CableChonburi ที่แตกต่างจากเคเบิลอื่นๆนี่คืออะไรคะ
ถ้าพูดถึง ซี ที วี ชลบุรีนะคะ
ค่ะ
จุดเด่นของเราคือความเป็นครอบครัว
อืมครับ
อ๋อค่ะ
ความเป็นท้องถิ่น ความเป็นชลบุรี
ใช่
อืมค่ะ
นะคะเรามีกิจกรรมคืน
ใช่ครับ
ค่ะ
กำไรให้สมาชิกอย่างเมื่อต้นปี
ค่ะ
ใช่ครับต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
เรามีการจับรางวัล นะคะ
เราคืนกำไรให้กับสมาชิกครับพี่เจครับโดยที่เราจับรางวัลผู้โชคดีครับสี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
ไป
คนครับ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่ปายครับ
อื
เชียงใหม่ปาย
ม
บรรยากาศสุดยอดนะ
โอ้โหบรรยากาศสุดยอดมาก
ค่ะ
โอเค
ต้องบอกว่าแล้วก็มีกิจกรรมดีๆนะฮะให้กับสมาชิกตลอดเสมอมาด้วย
ค่ะ
ใช่
ใช่
นะครับ
ก็มีการจับรางวัล
ค่ะ
คือสมาชิกก็คือทุกคนจะมีใบเสร็จ ก็มีการนำใบ
อืม
ครับ
เสร็จมาจับรางวัลผู้โชคดีเสร็จแล้ววันนั้นไปหนึ่งบัตรสี่
อืม
หนึ่งบัส
สิบ
อืม
สี่สิบคน
สี่สิบสี่สิบคนนะฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าไปสี่สิบคน
ปะพาไปไหนบ้างซิเชียงใหม่
พาไป
อืม
เชียงใหม่ไปปายนะฮะไปตลาดตลาดถนนคนเดิน
ค่ะ อืม
อืม
นะฮะไปดูถ้ำน้ำลอดโอ้
ค่ะ
ค่ะ
โหไปเยอะมากเรียกว่าไปทุกที่นะที่มีที่เที่ยวในในปายนะฮะ
อืม อืม
ที่ดังๆใช่ไหมที่ไป
แม่ฮ่องสอนด้วยใช่ที่ดังๆด้วย
ถ้าใครอยากไปนี่ก็ต้องเขียนฉลากชิงโชคเข้าไป
ใช่คือนำ
ใช่
ใช่ไหมคะ
นำ
ค่ะ
อืม
นำใบสลิปอะครับสลิปเงิน
ค่ะอ๋อค่ะ
เขาเรียกใบเสร็จใบเสร็จเออใบเสร็จรับเงิน
เอ่อที่เราจ่ายเงินนะใบเสร็จนั่นแหละแล้วเราก็มาเขียนชื่อแล้วทาง ซี ที วี ของเราเนี่ยก็จะมีการจับรายชื่อผู้โชคดี
อ๋อ
ใช่
จับแจกแบบสดๆเลยนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็นอกจากการเป็นครอบครัวของสมาชิกแล้ว
ค่ะ
การเป็นจุดเด่นของเราคือการเป็นครอบครัวของพนักงานด้วย
ครับ
อืมค่ะ
ใช่ ถ้าสังเกตถ้าใครเคยไปที่ชลบุรีนะคะ หรือว่าสมาชิก
ค่ะ
ของ ซี ที วี เองก็จะเห็นอย่างพนักงานเก็บเงินเอง หรือว่าทาง
ครับ
อืมค่ะ
ช่าง ฝ่ายข่าวฝ่ายรายการก็จะเป็นพนักงานที่อยู่กับ ซี ที วี มาค่อนข้างนาน
ครับ
อืม
เราจะมี พนักงาน ยี่สิบ ปีขึ้น
อืม
สิบปีขึ้น
อ่า
จิ๊บกี่ปี
อืม
ผมนะครับ
ค่ะ
ผมเริ่มเอ่อเริ่มรับฟรีแลนซ์ฮะกับ ซี ที วี ตั้งแต่อยู่มหาลัยปีหนึ่งฮะ
อ๋อ
ตั้งแต่เรียนไม่จบ
อ๋อตั้งแต่เรียน
ใช่ตั้งแต่เรียนไม่จบ
ใช่
ไม่จบยัง
จนตอนนี้ก็ทำงานปกติแล้ว
เอ้ยตั้งแต่ยังเรียนอยู่ไม่ใช่เรียนไม่จบ
อ่าตั้งแต่เรียนอยู่ใช่ใช่ใช่ยังเรียนอยู่ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ
ตอนนี้ก็เอ่อมาดำรงตำแหน่งเอ่อโปรดิวเซอร์รายการครับผม
อืมโปรดิวเซอร์กันคือประทับใจตั้งแต่เราได้ฝึกงานก็
อ่า
ใช่ครับ
เลยพอจบมาแล้วก็เลยได้กลับเข้ามา
ใช่ครับ
ใช่
ทำงานอีก
ใช่ครับ
มีหลายคนค่ะ
ก็คือ งั้นแสดงว่าน้องๆที่สนใจอยากจะมาสอ่าทำทำ
มาเลย
ทดลองงานที่นี่ก็มาได้ลองมาฝึกงานเรียนรู้ได้
ครับมาได้เลยครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ซีทีวีก็เปิดโอกาส
เปิด
ใช่
ให้นะคะ
โอกาสครับ
มีทั้งสองมหาลัยใหญ่เลยทั้งศรีปทุมและทั้งม.บุรพา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่พอน้องเขามาฝึกงานแล้ว
ค่ะ
มาสมัครงาน
ใช่
อืมค่ะ
แล้วก็มาทำงาน
ใช่
แล้วน้องก็อยู่นานนะคะ
<laughs> ใช่อยู่นานด้วย
อ๋อค่ะ
อยู่นานเลย
นะครับไม่ไป
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ไหนไงคือแบบว่าเราจะอยู่กันเป็นเหมือนครอบครัวกันมากกว่าครับ
ครอบครัวค่ะ
ใช่
ที่ทาง ซี ที วี อะครับ
แล้ว
คือก็คือเหมือนเป็นครอบครัวของเราเรามาอยู่
ใช่ครับ
ใช่
ก็มีความสุขนะคะการที่เราได้อยู่เหมือนกลับมาอยู่บ้านหลังหนึ่งของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกต้องใช่เหมือนกับเป็นลักษณะที่ว่าเราอยู่บ้านมีกิจกรรมต่างๆอย่างเช่น
เลยนะคะ ค่ะ ค่ะ
ตอนปีใหม่ทุกๆปีเราก็จะนอกจากให้กับ
ครับ สมาชิกแล้ว
สมาชิกแล้วเรายังให้กับพนักงานกันเอง
ค่ะ
ใช่
อย่าง
อืม
ทุกปีเราจะมีไปเที่ยว
จัดไปเที่ยวอ่า
ใช่
เที่ยวปีใหม่กาญจนบุรีบ้างชะอำบ้าง
แต่เหมือนปีที่แล้วไปชะอำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับสนุก
อ๋อเพราะว่าเราคุณเจก็อยากไปนะคะแต่ว่าไม่ได้ไปเหมือนกัน
<laughs> ครับสนุกมาก
เพราะว่าไม่ได้เป็นสมาชิกของ ซี ที วี เนี่ยเสียน่าเสียดายจริงๆค่ะ
น่า
ต้องเป็นครอบครัวเดียวกันแต่จริงๆแล้วบริษัท ซี ซี เอ็นกับเคเบิลในชลบุรีก็เหมือนครอบครัว
ครับ
ก็เหมือนตัวเดียวกัน
เดียวกันแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
หรือว่าพี่เจจะมาเป็นแฟนสมาชิก ซี ที วี หรือเปล่า
อ๋อยินดีค่ะ <laughs> ยินดีอย่างยิ่งค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะแล้วทีนี้ว่ารายการที่ CableChonburi ผลิตเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ครับ สำหรับรายการที่ทางเคเบิล ซี ที วี ชลบุรีของเรานะฮะก็มีแบ่งออกเป็นหลากหลายรายการนะฮะมีถึงรายการข่าวแล้วก็รวมถึงรายการวาไรตี้ด้วย
ค่ะ ใช่
ค่ะ
อืม
ซึ่งรายการข่าวเนี่ยก็จะมีรายการข่าวประจำวันก็คือจะออกช่วงประมาณ
ค่ะ
สองทุ่มสิบห้า
จะเป็นข่าว
ค่ะ
จะเป็นข่าวประจำวันคือข่าวท้องถิ่นของเราเนี่ยฮะก็
ประจำวันค่ะ
ค่ะ
คือไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ค่ะ
เราจะส่งทีมข่าวเนี่ยไปลงพื้นที่เก็บภาพนั้นมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ชมกัน
อืม ค่ะ
ทั้งกลางวันทั้ง
ครับผม
กลางคืน
กลางคืนกลางคืนเราก็จะมีน้องๆที่เข้าเวรกันออกไป
ใช่
ค่ะ
ทำนะคะ
อืม
ครับผม
แล้วก็ในเรื่องของข่าวท้องถิ่นเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนว่าเป็นที่พึ่ง
อืม
ของชาวชลบุรีด้วย
ครับ
มีบางรายเขารู้สึกว่าเขาไม่ยุติธรรม
ครับ
อืมค่ะ
อ่าเขาก็จะมาบอกเราหรือแต่เคยรับโทรศัพท์นะ
อืม ค่ะ
เขาโทรมาถามเบอร์ของอุบัติเหตุฉุกเฉิน
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
ทั้งๆที่เขาโทรไปหนึ่งสามสามหนึ่ง
อ๋อไม่
ครับ
ไม่ติดงี้ใช่ไหมคะ
อ่า ที่เป็นที่เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่สอบถามเลขหมาย
อืม ค่ะ
ครับ
แต่เปล่าเขาไม่ได้โทรไปเขาโทรมาหาเราเ
อืม
อ๋อ
ขาโทรมาหาเคเบิลเหมือนว่าเราอ่ะเป็นที่พึ่งขืองเขา
อ มใช
ใช่ครับ
แล้วเขาก็โทรว่าเนี่ยขอเบอร์หน่อยได้ไหมโอเคเราก็พยายามหาให้
่ เออ ยินดีให้ใช่ไหมคะอืม
ใช่เรารู้สึกดีใจมากเลยที่เขาโทรมา
เขานึกถึงเราก่อน
ใช่เขานึกถึง
ใช่ใช่
อันนี้ก็คือเหมือนเหมือนเป็นการสร้างแบรนด์ของเราอย่างหนึ่งเวลา
เราก่อน
ครับ
เกิดเหตุอะไรนึกถึง
ใช่
ซี ที วีเกิดอะไร
ใช่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
ขึ้นนึกถึง ซี ทีวี C
ครับเด
ใช่
ซี ที วี สามารถตอบสนองความต้องการตอบสนองความสงสัยได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ครับ
เราพยายามจะให้ได้มากที่สุดเนาะจริงๆมันไม่มีอะไรเต็มร้อย
เนาะใช่
เรียก
นะคุณเจแต่เราพยายามที่จะ
เรียกว่าเราเราเรา ขอเป็นสื่อกลางนะฮะแล้วก็เป็นกระบอก
ค่ะ
อืม
เสียงให้กับพี่น้องชาวชลบุรีด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับผมครับ
อันนั้นคือส่วนของข่าว แล้ว
ค่ะ
ใช่
ส่วนของรายการวาไรตี้
ส่วนของรายการวาไรตี้โอ้โหนี่มีมากมายหลายรายการเลยเรียกว่า
มาก เยอะมาก
เรียกว่าเป็นเป็นเคเบิลที่มีรายการวาไรตี้เยอะมาก
งั้นเจ๊ขอคุณจิ๊บยกมาเด่นๆ
ค่ะ
ฮะ
สักสองรายการว่า
เด่นเด่นสองรายการเลยนะ
สองรายการว่ามี
อ่ะ
เอารายการแรกเลยนะฮะ
รายการว่า ค่ะ
The Shark ที วี ครับ
The Shark
ซึ่ง
อ๋อ
ทีวีค่ะ
เป็นรายการที่ทางเคเบิล ซี ที วี ของเราเนี่ยร่วมมือกับสโมสรชลบุรี
ค่ะ
เอฟ ซี นะฮะซึ่งเรียกว่าเป็นสโมสรใหญ่
อืมค่ะ
ค่ะ
สโมสรหนึ่งของประเทศไทยนะสโมสร
ค่ะ
อืม
ฟุตบอลนะฮะก็
ค่ะ
ใช่ครับ
จะมีการจัดรายการครับรายการสดก็คือเราจะนำไฮไลท์ต่างๆนะฮะในแมตช์ของประจำสัปดาห์นะครับนำมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
rerun ให้กับทุกท่านได้ชมรวม
อืม
ค่ะ
ถึงวิเคราะห์เจาะลึกถึง
อืม
อืม
ประเด็นต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็มีสกู๊ปแต่ละสัปดาห์นะฮะสกู๊ปอย่างเช่นสกู๊ปรถนักเตะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
ค่ะ
แบบนี้ฮะคือแฟนบอลไม่สามารถเห็นภาพได้อยู่แล้ว
อืม
อื
แต่เราฮะ
ใช่
ม
ไปเจาะภาพนั้นมา
ไปเจาะแม้กระทั่งบ้าน
ค่ะ
ใช่ครับบ้านนักเตะไลฟ์สไตล์ของนักเตะด้วย
บ้านด้วยใช่ไหมคะ อืมค่ะ
นะครับแล้วก็มีเกมให้กับทุกท่านได้เล่นกันด้วย
อืม
แล้วทีนี้ถ้าเกิดเจเป็นแฟนคลับของชลบุรี เอฟ ซี อย่างนี้ใช่ไหมคะเจสามารถที่จะติดตามทางรายการเนี่ยเข้าไปถ่ายทำได้ไหมคะแบบเป็นแฟนคลับติดตามเข้าไปเนี่ยขอขออนุญาตเพราะว่าบางทีอย่างประชาชนเนี่ยอยากจะตามติดแฟนคลับแต่
ครับ ได้ครับ ครับ ครับ
เขาไม่มีโอกาส
ว่าบางทีไม่มีโอกาสเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ถ้าเกิดติดต่อมาทาง ซี ที วี ว่าเออขอไปตามติดด้วยอย่างนี้ทาง
ได้ครับ
ซี ที วี ก็ยินดีใช่ไหมคะ
ได้ครับยินดีครับเพราะว่า
ยินดีเลยนะคะน้อง
เราจะมีกิจกรรมฮะพิเศษสำหรับแฟนรายการด้วยนะครับแต่ตอนนี้ต้องขออุบไว้ก่อน
ค่ะ
ๆอืม
อืม
อ่านะครับแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ตอนนี้คือรับชมได้แต่ทาง ซี ที วี ของเราก็สามารถรับชมทางผ่านอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะฮะที่
ค่ะ
อืม
อืม
livestream dot com ของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
search เข้าไปเลยฮะ Shark ที วี ก็สามารถชมได้อย่างแน่นอน
อืมเป็นไงล่ะคะ
ใช่
ครับ
เป็นไงล่ะคะ
แล้วนอกจากนั้นก็มีการทวนเทปกับทาง
ใช่มีการทวนเทป
อ๋อ
ซีซีเอ็นด้วย
ด้วย
ใช่
กับทาง ซี ซี เอ็น
ใช่ค่ะ
เราต้องขอบอกนะคะว่า
ด้วยนะฮะ
Shark ที วี เนี่ย ซี ซี เอ็น เนี่ยก็คนที่ไม่ได้อยู่ในเขตของชลบุรีเนี่ย
อ่าครับ
ใช่
ก็สามารถชมในช่องชลบุรี
ใช่แล้ว
ค่ะ
ชลชลบุรีหนึ่งของเราได้เหมือนกันนะคะ
ครับ
ก็ลองดูแล้วกันนะคะว่าจะจะมีอะไรที่แตกต่างกันยังไงหรืออะไรยังไงก็ลองชมดูในรายการด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วอีกรายการ
นี่
รายการ
หนึ่ง
อีกรายการหนึ่งฮะโอ้รายการผมเองเลยดีกว่าไหม
อีกหลายรายการเลย
อ่าอีกหลายรายการ
อีกหลายรายการเลยดีกว่าอ่าก็รายการผมนะฮะ
ขอขออีกสักรายการหนึ่งดีกว่า
โอเค Life on Sea นะฮะที่ผมจัดรายการอยู่
<laughs> ว่าแล้ว
ก็ก็เป็นรายการเพลงแหมขายของตัวเองนิดนึงนะ
เดี๋ยวนะ โลโก้อะไรนะ
อ่ะนี่เขามีท่าด้วยเขามีท่ารายการด้วยนะพบกับรายการ
ไลท์ อะ
Life on Sea ครับนี่
ไลท์ ออนซี
ค่ะ
มีท่าประจำรายการ
เดี๋ยวจริงๆ พิธีกรเขาจะเป็นน้องผู้หญิง
พิธีกรฮะจะมีเรียกว่าพิธีกรรายการเนี้ย
จิโฟกับ
น่ารักมาก
อืม
ใช่
กับเอ่อผมนะฮะจะเป็น วีเจ
ค่ะค่ะ
ที โฟ ฮะแล้วก็วี
ค่ะ
เจ เจลลี่
อ๋อค่ะ
แทนได้ไหม
แทนได้อะ
เออเนาะสูสีอะ
แต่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 เจลลี่น่ารักกว่าเยอะเลยนะพี่แตนอ่ะล้อเล่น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 
ผิดหวังอะ
อันนี้อันนี้จะมีการหักมุมกันเองของ
นะครับ อ่ะ
ซี ทีวีนะคะอันนี้นะคะ
ครับก็คือเรียกว่าเป็นรายการวาไรตี้สำหรับวัยรุ่นนะฮะทุกวัยสามารถดูได้โดย
ค่ะ
ค่ะ
เฉพาะวัยรุ่นคือแต่ละสัปดาห์นี้เป็นรายการเพลงนะฮะที่บอกเนี่ยคือรายการเพลงก็จะเป็นเราจะมี
อืม
topic ประจำสัปดาห์ครับ topic สุดจี๊ด
อืม
อืม
ค่ะ
ประจำสัปดาห์อย่างเช่นประมาณว่าสมมติว่าพี่เจฮะแอบ
ค่ะ
อืม
รักเพื่อนตัวเองแต่ไม่กล้าบอกพี่เจจะทำยังไงครับ
อืม
โอ้ ก็คงต้องฝากเพื่อนไปบอกมั้งคะ
อ่ะประมาณนี้คือเราจะเราจะไปถาม
เออ
topic เอ่อตามสถานที่ต่างๆให้กับวัยรุ่นอะไรเงี้ยแล้วเราจะมานำมาออกในรายการ
อืมอ๋อ อ๋อ
อืม
แล้วก็มีขอเพลงกันมาได้ด้วยผ่าน
อืม
อืม
สดๆ
อืม
ใช่
ขอมาได้เลยเราก็จัดให้
เพราะเราเป็นรายการสดด้วย
อ๋อ
ใช่เราเป็นรายการสดครับ
ค่ะ
อ่า แล้วมีเหมือนแบบปัญหาปรับทุกข์อย่างเงี้ยแอบรักแล้วไม่สมหวังโทร
มี
พี่ศิลานี
ไปอย่างนี้ได้ไหม
มีฮะเป็นศิลานีก็มีแบบว่าโทรเข้ามาคืออย่างที่กรณีที่ยกตัวอย่างฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แอบชอบเพื่อนตัวเองแต่ไม่กล้าบอก
ค่ะ
ค่ะ
เราก็แนะนำไปเลย
อืม
โดยวิธีอื่นๆอะไรอย่างนี้
คุณจิ๊บแนะนำว่ายังไงบ้าง
จากประสบการณ์ผมนะฮะแอบรัก
ค่ะ
อ่า
เพื่อน
อ่า
ค่ะ
ก็
อืม
แอบรัก
อ่า แอบรักค่ะ
แล้วก็แบบว่าอาจจะเขียนใส่กระดาษนะฮะแล้วแอบหย่อนไปในกระเป๋าเขา
อืม อื
อ
ว่าช
ืม
ม
อบนะแต่เราไม่บอกว่าใครเขา
เออ
อืม
จะเปิดมาแบบว่าเฮ้ยกระดาษใครอยู่ในกระเป๋าอะไรเงี้ย
เออ
อืม
เขาจะถามเราไงว่าเอ้ยรู้ไหมบอก
ค่ะ
ไม่รู้สิคงอาจจะเป็นคนที่แอบชอบมั้งอ่าวันนั้นไปก็เนียนๆไปเรื่อย
อื ม
อืม
ก็เป็น เป็นเหมือนเป็นทริคในในรายการว่าจะได้นำไปปฏิบัติจริงได้เนาะ
ๆครับ เป็นทริคใช่ครับผม ใช่ครับผมเรียกว่าถ้าพูดถึงรายการนี้มีรายการดีทุกรายการเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
ใช่เพราะว่ามันจะมีรายการที่
ครับ
อืม
หลากหลายเป็นเชิงข่าวเ
ใช่
ก็มีฮะ
ป็นเชิงอันนี้เชิงวัยรุ่น
วัยรุ่นอ่ะธรรมะก็มีนะ
มี ใช่
อืมค่ะ
ธรรมะอย่างเช่นสแกนธรรมเนี่ยคือ
ธรรมะสแกนธรรม
ค่ะ
ต้องบอกว่าเรื่องธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากสำหรับวัยรุ่น
ค่ะ
ค่ะ
แต่ ซีทีวีสามารถ
แต่ว่า ซี ทีวีสามารถทำได้
อืม
อืม
คือเราจะนำสแกนชื่อรายการสแกนธรรมเราจะสแกนคำถามนะฮะที่เพื่อนๆ
ค่ะ อือฮึ
อืม
สงสัยอย่างเช่น
ค่ะ
นะโมตัสสะคืออะไร
ค่ะ
แล้วทำไมพระต้องโกนหัวอะไร
อืม อืม
อืม
ประมาณนี้คือเราจะเอาคำถามตรงนี้ครับไปถามพระอาจารย์ว่า
ใช่
อืม
คืออะไร
คืออะไรเป็นเรื่องใกล้ตัวแต่
งั้น
ใช่คือเป็นเรื่องใกล้ตัวฮะ
ว่าน้อยคนที่จะรู้
อืมงั้นต้องติดตามชม
อืม
อ่า อย่างธรรมะนี่อยู่ในช่องของช่องอะไรของ ซี ที วี คะ
ช่องยี่สิบ
ช่องยี่สิบคือรายการของเราเราจะทำช่องยี่สิบค่ะ
ช่องยี่สิบ
ครับ
อ๋อค่ะ
จะเป็นช่องชลบุรี ซีชลบุรีให้เป็นช่องท้องถิ่นมีทั้งข่าวประจำวัน
ครับ
ค่ะ
รายการแล้วก็รวมทั้งหน่วยงานหรือองค์กรไหนที่เขาผลิตสื่อเพื่อที่ประชาสัมพันธ์เราก็เปิดโอกาสให้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ
ค่ะแล้ว
ืม
ครับ
นอกจากนั้นก็มีอย่างรายการ
อืม
โหราโหราชื่อสกุล
โหราพยากรณ์
อืม
มีรายการเกษตรเมืองชน
ครับ
ค่ะ
มีสายตรงผู้ว่า
อืม
ก็ผู้ว่าไว้ใจให้ ซี ที วี
ค่ะ
ค่ะหน่วยงานราชการไว้ใจให้ ซี ที วี ในการที่ผลิต
ค่ะ
ครับ
รายการ
ยินดีนะคะ
ค่ะ
รวมถึงการถ่ายทอดสด
ค่ะ
การประชุมหัวหน้าส่วนด้วย
ใช่
ค่ะ
คือในส่วนตรงนี้คือพี่น้องประชาชนเนี่ยจะไม่ได้เห็นภาพกันอยู่แล้วแต่ทาง
ค่ะ
ซีที
ค่ะ
วี ครับมีการถ่ายทอดสดให้ชมได้ด้วยครับ
ใช่แล้วก็ถ่ายทอดสดงานประเพณีต่างๆที่ล่าสุดก็งานประเพณีวิ่ง
อืมค่ะ
อ่
ควาย
อื
า
ค่ะถ่ายเช้าเย็นๆเลยจนกลางคืนจน
มค่ะ เย็นๆเลยใช่
กลางคืนถึงเช้าอีกวันหนึ่งไงฮะ
ประกวดค่ะ ใช่
อืม
วันนั้นเราก็สองวันหนึ่งคืนใช่ไหม
ใช่สองวันหนึ่งคืนครับ
ยาวเลยค่ะ
งั้นทีนี้ถ้าเกิดว่าชาวชลบุรีนะคะเนี่ยมีรายการคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากเนี่ยยังไงก็ติดตามชมได้ในช่อง
ค่ะ
ซี ที วี ยี่สิบ นะคะ
ใช่
ครับ
ช่องยี่สิบ
ค่ะ
นะคะ ค่ะ แล้วประโยชน์ที่สมาชิกจะได้รับเนี่ย เอ่อ ของ ซี ที วี มีอะไรบ้างคะ
ประโยชน์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ประโยชน์ของ ซี ที วี ก็คือ เราเราทำตัวเป็นเป็นท้องถิ่นเราทำตัวเป็นครอบครัวเดียวกับเขา
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราผลิตทุกสิ่งอย่าง
ค่ะ
โดยที่บริษัทเรามีการทำ ไอ เอส โอ
ครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
นโยบายคุณภาพของ ซี ที วี ก็คือ
อืม
ซี ที วี พัฒนาก้าวไกลสู่ใจสมาชิก
อืม ค่ะ
จริงๆแค่ประโยคนี้ก็บอกละ
อืม
ว่าเราทำเพื่ออะไร แล้วสมาชิกจะได้อะไรจากเรา
ค่ะ
ค่ะ ทุกสิ่งอย่างที่เราทำเราตั้งใจตั้งใจที่จะทำเพื่อสมาชิกเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ
ของเราเป็นองค์กรเอกชนก็จริง แต่ว่าเราเป็นสื่อด้วย
ค่ะ
เราพยายามที่จะเป็นท้องถิ่นให้มากที่สุดสมาชิก
อืม ค่ะ
ให้สมาชิกพอใจมากที่สุด ถึงแม้ว่าอาจจะเราอาจจะไม่สามารถที่ทำให้ทุกคนพึงพอใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
หรือว่าทุกๆคน
ค่ะ
แต่เราพยายาม ถ้าใครมีปัญหาสมาชิกท่านใดมีปัญหา
ค่ะ
แค่มีเสียงตอบรับกลับมา
ค่ะ
แค่คุณไม่นิ่งเฉย
ค่ะ
ค่ะ เราก็สามารถที่จะพยายามแก้ไขปัญหาให้คุณได้
อืม
ค่ะ